และวันนี้บอกเลยโคตรสนุกเพราะว่าจะมาวัดกันไปเลยว่าเด็กอายุ 13 กับวัยรุ่นอายุ 31 ใครจะเก่งกว่ากัน
โดยจะต้องแข่งฟุตบอลใน challenge ต่างๆ และนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้
I'm Lucas.
I'm Geno. นี่
อ้าว
หนักนะมึงเป็นเอามาก
คุณพาใครมาครับท่านผอ
ผู้จัดการของน้อง Lucas นะครับ
นี่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่
คลิปนี้เขาขอแค่ล้านเดียว
ล้านเดียวหมายถึงล้านวิว
ไม่
ล้านบาท
กลับเว้ย
โอเค you ready? โอเค We have five challenge. Every challenge 20 minutes.
20 minutes, 21, 22 minutes lose. 20 only win. Okay, you okay?
จะอธิบายได้เหรอ
Who minute too much go to Europe. เฮ้ยเดี๋ยวผมแปลให้นะเพื่อนๆชาวเรา ถ้าใครใช้เวลาเยอะกว่าคู่ต่อสู้ คนนั้นจะได้ไปยุโรป
เฮ้ย ไปยุโรปยังไง
ก็คือ จะโดนน้ำแข็งราดหัวเพราะยุโรปหนาว it's cool
โคตรแห้งเลยมึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ยไอ้กาย
พี่ใส่พี่ให้ผมเล่น
มึงหันไปดูทีมงานเขาเงียบพวกมึงเนี่ยเขายืนเก็บกับมึงหมดเลยไอ้กาย
เงียบเลย
โอเค Go to the first game.
Let's go. Game Challenge ที่ 1 เตะบอลจากมุมธงให้เข้าประตู โดยบอลห้ามตกพื้น มีเวลาทั้งหมด 20 นาที Everybody, brother and brother and brother, three brother at the first game. This first game.
What about first game?
Shoot ball from corner, no bounce, no bounce. Boom. Two, it's two, it's two, correct. Boom. From corner, you know what I mean?
เอาคนที่เขาพูดคล่องๆมาคุยเถอะ
Let's go. Who first? Who first?
โอเค
ทำไมยูไม่ให้เด็กก่อน 20 นาที ใครเข้าก่อนเวลาจะหยุด
I don't scare because I have a creator dry skin.
เอ๊
Get it back.
Speed, speed. But I'm so proud. Adidas, Adidas.
กูจะยิงโอ้ยเจ้าชายฟ้าอีกโดนไปเหลืองไปแล้วนะ เจ้าชายฟ้าอีกโดนเหลืองแดงนะอันเนี้ย
มึงกดอะไรกูป่ะถามจริง
พร้อม
Yeah, ready? You ready?
Yeah. เขาได้พ่อนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
You dad, bro.
เวลามันเดินแล้วนะ มันเล่นไม่ได้นะ
ไอ้กูขอโทษกูขอโทษ
โอเค Time play. This first ball of Geno the Snack. เฮ้ย not easy นะ
ไม่20ทีหรือ20ลูก
โอ้โหไม่ง่ายเนี่ย
Got 20 minutes. Do it in 1 second and you've won. You know what I mean? You've got as much time as you need.
เอาสิ
Not over 20 minutes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่มาแล้วน้ำหนักเท้าอยู่มาแล้ว This is time of Geno 1 minute 12 seconds.
จักหน่อยบ่นาช่วยโทรหาแน่เด้อสาวที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอบอก
เดี๋ยวคนดูเดี๋ยวน้องไม่เชื่อว่ากูอายุ31ติงตอง
You ready, brother? 1 minute 12 seconds of Geno. Okay, you ready? Let's go.
เดี๋ยวน้องไม่เชื่อว่ากูอายุ31น้องมาดีว่ะ
Quickly, quickly, bro. น้องมาดีว่ะ 31 second, bro. Woo! Woo! You cool, man. You cool. Whoa! 31 second, 31 second, man. Yo!
กูรู้แล้ว โอ้เกมแรกให้ผมพลาดท่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเรียกศักดิ์ศรีของความเป็นคนอายุ 31 กลับคืนมาให้ได้
Let's go, let's go, bro. Go to Europe, man.
อ๋อ relax อยู่ ค่อย relax อยู่เด้อสู
Oh, wait, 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 wait. How old are you?
31.
31. How are you?
13.
13. 31.
มาผมจะไม่ยอมแพ้แล้ว
Second game, shoot ball. That side, to small goal.
โอ้ยขยันพูดเลย
Small goal, side to small goal, shoot ball.
โอเค
Challenge ที่ 2 เตะบอลจากโกอีกฝั่งให้เข้าโกรูหนูอีกฝั่ง มีเวลาทั้งหมด 20 นาที
This challenge you go first, okay? Okay.
Come on, let's go.
บ้านะนึกว่าจะเอาเลย ไม่นะ
Come on, Lucas, come on, man.
บ้านะ
Brother. Brother. Yes. Oh, whoa, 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 whoa.
ไอ้
Hey, 2 centimeters, 2 centimeters.
ส่งมันดีว่ะ เฮ้ย20 นาที20 นาทีนะ
Relax bro, relax.
ไม่นะ
สโมสรไหนสนใจนะครับผม
บอกเลยบอกเลย
ไม่ธรรมดา
ของแท้โอ้โห
I'm forget time minute. It's
ทำไม
ไม่ได้หมดเวลา
Yes. It's joke, it's joke, it's joke, it's joke. Hard down, hard down, hard down.
ไปไหนไปไป
You have time 42 seconds. Wow, come on, man, right? Wow. Oh, I'm happy for your time มากเลย Come on, man, right? Next year 31. <laughs> Come on, man.
I wanna go to Europe again.
Okay, I think so.
มึงชวนกันไปหาหมอเถอะมึงเชื่อกูสิ
เอาดิเอาดิ bro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ไม่ธรรมดา ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เตะไซส์ด้วย
โอ้ยไหวแล้ว
มีติดด้วยมีติดด้วยมีติดด้วย เวลาเท่าไหร่เนาะ Time please tell me about my time. Tell me about my time, bro.
Lucas, I'm sorry, but this is real time. 34.
Yeah! Go to Europe, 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 Europe. โอเค ไม่มึงดูผิดหวัง
สงสารน้องไม่อยากเล่นเลยเนี่ยสงสารต่อไปถ้าแพ้มึงก็โดนเลย
You lose, bro. You lose, bro.
No, this game, this game, bro, this game.
โอเค The next game
Start game.
Frappuccino, baby.
Challenge ที่ 3 จะมีคนคอยเปิดลูกเลียดมาให้ แล้วคล้องแบบแอนโทนีเตะให้ชนคาน มีเวลาทั้งหมด 20 นาที
Start game, baby.
ที่ใน TikTok
TikTok, TikTok. First game, baby.
We have people open for the ball. Pass ball.
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
Yo.
แอนโทนีแอนโทนีแอนโทนี
Turn
spin
Spin.
แอนโทนี spin and final cross bar.
เข้าใจเข้าใจแล้วพี่
You understand me? Okay.
Come on, yo. Okay, ready? อยากหยุดเวลาแล้วเนาะ
แอนโทนีแอนโทนี
Beautiful, beautiful.
แอนโทนี
Come on, bro. Come on, friend. Come on, brother. Come on, brother. Come on, oh.
ขยันพูดซะด้วย
Lucas have a time 29 seconds.
เหลือ my turn.
You're up 29 second อยู่แล้วโบ
You ready, bro?
Yes.
Come on, let's go.
เฮ้ยอร่อยเว้ย
What?
พอ
Go to Europe. Yes.
Go to Europe.
ตอบไม่รับเหรอ ตอบไม่รับเหรอ
Go to Europe.
ตอบไม่รับเหรอ
โยโปรดิวมีสิทธิ์ยอมแพ้ไหมถ้าไม่ไหวอ่ะ
ไม่มีเวลา 20 นาที
เอาจะไหวเหรอ 20 นาทีอ่ะ
อยากรู้ว่าจะได้กี่นาที
เนี่ย
1 minute รอหน่อยรอหน่อยอยากเลิกบ้างจริงๆ
มีร้องเพลงด้วย
ไม่ยอมหรอก
ว้าว
เฮ้ย
Little bit นิดเดียว โอเคสวย นี่แหละ โอเป็นเลยลูก
เฮ้ย Lucas
ผมบอกว่าสิ่งที่ง่ายสุดก็คือโครงการ
Lucas เอาแป๊บนึง เฮ้ย Lucas จะขับงั้นดิวะ
4 minutes.
Lucas wait a minute นะ
Go to Europe, go to Europe. Never give up จริงๆเลยยูเนี่ย
ไม่ได้หรอก
1 minute. Don't give up, don't give up. Trust yourself, trust yourself.
กูไม่ยอมหรอก
โอเค Yes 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 I'm happy ความ don't give up ของยูเลยยูไม่ยอมแพ้จริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขออะไรอย่างไรบ้างล่ะ
ได้
ขอยาดม
ยาดม ยาดม ยาดมตัวไหนสนใจเข้าเราก็เข้าได้นะครับผมว่าควรเข้าได้แล้วเพราะว่าเล่นกีฬาบ่อย
โอเคเกมนี้ผมนับถือพี่
สาวมาแล้ว
แต่ฉันต้องบอกกับนายอย่างนี้ว่าฟุตบอล แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะและสิ่งที่ทำให้ฉันชนะได้มาถึงทุกวันนี้ก็ครอบครัวและก็เฮดโค้ช
เรากลัวไงกูไม่ใช่โค้ชเหรอ
อันนี้เขาพยายาม เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย
มึนหัว
มันมึนหัวจริงๆเอาน้ำมาแก้มึนหัวหน่อยเนาะพี่เขามึนหัวว่ะ Lucas
ยิ้มเลย ยิ้มแป้นเลย
You ready? โอเค
โอ้ Lucas โอเค อะไรเก
ไป2ประเทศแล้วเหลืออีก2ประเทศใครจะโดนกันบ้าง
เมื่อกี้มึงยอมมาแค่คอนเทนต์เฉยๆเชื่อปะล่ะ ก็ตามสภาพจริงๆแหละ
Challenge ที่ 4 เตะบอลที่เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 30 ลูกให้โดนเป้ามีเวลาทั้งหมด 20 นาที
โอ้ย
มึนหัว
ก็เปี้ยใส่หูไหมเนี่ย
อ้าวเพื่อนๆเราจะได้รู้ว่าเราจะพูด
ก็ไปใส่เอฟเฟกต์เอาได้
Come on right? Oh no this channel is real. Okay right? Kick at crossbar is a normal. Okay kick at me. โอเคไหม
ผมพูดแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ตรงนู้นสิ
โอเค right bro kick at me.
กูผิดอะไรเนี่ย
ต่อไปมา
ผมคิดว่าเขาน่าจะเตะผมได้ประมาณ3ลูกและเป็น3ลูกแรกด้วย
มากจริงๆเลย
3 2 1 จับเวลา
โอ้ย นี่ไงมาแล้วหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยอย่ากออย่าหลบตีกาย
I'm okay, I'm fine. Kinchana.
โอ้ หัวสั่น
เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ไม่ได้เลยว่ะ ไกลๆไม่ได้เลยว่ะ สี่ลูก เฮ้ย ไป
เมื่อกี้นะลูกที่มันกระเด้งอ่ะ มันกระเด้งมาโดนหัว แล้วฟันบนมัน
พี่ยินเตะโดนเป้า5ลูกเวลา2 นาที 9 วิ
Lucas จะเตะได้เท่าไหร่เชียววะ
3 2 1จับเวลา
1 3 ต่อเนื่องเลยเหรอครับ เฮ้ย สามเลย สี่เฮ้ย เฮ้ยเอาวิ่งวิ่งวิ่ง ห้าเฮ้ยน่าจะได้บอลอีกลูกหนึ่งจบเลยว้าว
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
Lucas จะเตะได้เท่าไหร่เชียววะ
ขอซ้ำกำซัดแท้ๆ
เฮ้ย Lucas ได้ไป10 ลูก
ทำเวลาไป2 นาที 3 วิ
และทุกคนครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเราช่วยแฮชแท็กว่าจีโน่ทัวร์ยุโรป
จับสัน ผมไม่อยากให้น้องแพ้เชื่อป่ะอ่ะ โอ้โหเตะโดนได้กายทุกดอกเลย
วันนี้ระบมว่ะ
โอ้โหเนี่ยกูเปียกโอ้โห
โอ้ย
ไปเฮ้ยเรามีอีกเกมนึง
Yes, the only game
อะไรนะ
The last game.
The last game.
Challenge ที่ 5 ปั่นฟรีคิกให้บอลเข้าห่วงมุมสามเหลี่ยมของประตู มีเวลาทั้งหมด 20 นาที พร้อมยังพี่ชาย
ห่วงไหนก็ได้ใช่ปะ
ห่วงไหนก็ได้ ถ้าเข้าปุ๊บผมมาหยุดเวลาทันที โอเคนะ
พร้อม
Let's go ลูกแรก เฮ้ย
Lucas ไม่หมุนนะ
อุ้ยไม่เอาที่มูเลยอ่ะ นี่กังวลแล้ว ตั้งใจเลยดิ
กูตั้งใจแล้ว ไปเขียวก็
นี่แหละโอ้ยเข้ามา นิดเดียวนะ ใช้เทคโนโลยีสิ Hybrid Touch 2.0 น่ะ อ๋อ ได้แล้ว เข้ามา
ไม่เข้านะเมื่อกี้ไม่เข้านะ เขาเริ่มแบบปั่นแบบตัวเริ่มเอี้ยวแล้วนะต้องตั้งศูนย์เท้าใหม่แล้ว
ไอ้กายมึงอย่ามาทำให้กูโลเลดิ
ได้แล้วอย่าพึ่งนี่ดิน้ำหนักมาแล้ว
เฮ้ยอ๋อเท้า นี่กี่เสาเลยวะเนี่ย
นี่ บิดเอวหน่อย
ระยะได้ แต่ทิศทางไม่ได้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ที่เวลายัง
แล้ว อุ้ยเกือบจะข้ามไปอีก minute หนึ่งเลยนะ
5 minutes 49 second แล้วมาดูกันนะครับอันนี้คือตา Lucas และ Lucas turn มาดูว่าจีโน่ของเราจะทัวร์ยุโรปอีกไหม
Are you ready bro? Let's go. เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อฟรีคิกนี่หว่า
อุ้ยสวยทุกลูกนะ
พ่อฟรีคิกนี่หว่า แล้วไม่หมูเว้ยกาย
ใช่
อย่างนี้มันถือเป็นการฝึกที่ดีนะพี่เบิร์นนะใช่
1 minute 37.
Lucas เริ่มเปลี่ยนมาเสาแรกแล้ว เฮ้ย
เริ่มแล้ว
เฮ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ย ดูครับใครจะได้ไปทัวร์ยุโรป ตกใจนึกว่าเข้านึกว่ากูไปทัวร์ยุโรปอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย น้ำมารีน้ำมารีน้ำมารีนะน้ำมารีน้ำมารี
เหนื่อยเหนื่อยน้องเหนื่อย
เหนื่อยผมเตะ20 นาทีนะเป็นกำลังใจให้กัน
ฟุตบอลมีชนะมีชนะอยู่แล้ว แต่ว่าน้องชนะใจผมไปแล้ว
ซึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า บอกเขาให้เขารู้
You are a fighter, bro. I respect you all time when you are free kick go to ฮุลฮุบห่วง
Today the winner is the winner is the winner is Lucas
13ชนะ31ครับผม
โอเค โอเค ความฟิตความอะไร but ตะเกียเกมอะ
Last game
but last game
Look at you go to Europe.
แล้วบุ้ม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  come on, right?
พร้อมนะ Lucas เอานะ
อี
I'm kidding, I'm kidding.
โอเคโอเค
วันนี้สงกรานต์ festival สงกรานต์ festival Thank you Lucas.
เมื่อกี้นี้ Lucas แพ้เกมสุดท้าย แต่ว่าคะแนนรวมแล้วเนี่ยจีโน่แพ้นะ ก็ต้องมีบทลงโทษ และตามธรรมเนียมของเราเตะอัดก้น challenge ถ้าคนชนะเตะ you kick ass my boss
พ่อแม่ส่งเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียน
ห้าลูกแต่ถ้าโดนปุ๊บ
จบเลย ถ้าไม่โดนก็จบ
เออ
โอเค
Five balls to get him.
ฮึบ
เข้าใจหรือยัง เข้าใจผมหรือยัง man yo
Last one, man. Don't let you get away with it, man.
โอ้ยรอดสักลูกหนึ่งหน่อยล่ะ เพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะ ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ ชอบ Lucas ใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์ถึง Lucas เยอะๆนะ Lucas เข้ามาอ่าน แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้อง Lucas ด้วย Follow Instagram Lucas เดี๋ยวขึ้นมาให้เลยปึ๊บและที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ เบิร์นลูเบิร์นลู
เบิร์น Lucas
เบิร์น Lucas และที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณสนาม TC Football Club พระราม 9 นะครับผมขอบคุณมากที่ให้เราได้มีโอกาสมาเตะฟุตบอลที่สนามสวยๆกันแบบนี้นะครับผมขอบคุณครับ